จีจี้ปีโป้คือใคร เปิดประวัตินะคะ จีจี้ปีโป้ค่ะ ทุ่มทุนจัดงานบวชนะคะ กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท คลิปนี้ค่ะจะพามาทำความรู้จักกับเขานะคะ ซึ่งก็เป็นเจ้าของงานบวชสุดอลังการหลังจากที่เจ้าตัวค่ะ ทุ่มทุนนะคะ กว่าร้อยล้าน พบว่าเคยโดนคดีฉ้อโกงมาก่อนค่ะ ก็กำลังนะคะถูกพูดถึงกันอย่างมากค่ะ สำหรับภาพบรรยากาศพิธีบวชสุดยิ่งใหญ่อลังการ ประหนึ่งนะคะว่าหลุดออกมาจากละครจักรจักรวงวงของนายธีรชัยคงทอง หรือจีจี้ปีโป้ค่ะ คนดังในโลกออนไลน์นะคะที่ทุ่มทุนจัดงานกว่า หนึ่งร้อย ล้าน แต่นอกจากความตระการตาแล้วเนี่ยก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมตามมาอีกไม่น้อยจนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังมีหลายคนนะคะสงสัยค่ะว่าจีจี้ปีโป้นั้นคือใครนะคะ ก็เลยจะพามาทำความรู้จักค่ะ สำหรับจีจี้ปีโป้หรือนายธีรชัยคงทองค่ะ เจ้าตัวเป็นเน็ตไอดอลนะคะ เจ้าของร้านทองศิวไลย แล้วก็มีเพจขายทองออนไลน์ โดยก่อนหน้านี้ค่ะมีประเด็นนะคะว่าไลฟ์เฟซบุ๊กขายทองค่ะ แต่ถูกกล่าวหานะคะว่าหลอกขายทองคำไม่ได้น้ำหนักซึ่งมีผู้เสียหายนับสิบรายค่ะ เข้าแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ หรือปอทค่ะ โดยมูลค่าความเสียหายนะคะ กว่า สิบ ล้านบาท โดยมีการเปิดเผยค่ะว่ามีผู้เสียหายกรณีทองนะคะ ไม่ได้มาตรฐานถึงกว่า ห้าพัน คนกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งต่อมานะคะ ทางจีจี้ปีโป้ค่ะ ได้ออกมายืนยันนะคะ ว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง เพราะว่าตัวเองค่ะ ไม่เคยโกงลูกค้า ปัญหาทั้งหมดนั้นเกิดจากความเข้าใจผิดของลูกค้าเอง ซึ่งต่อมาค่ะ ศาลอาญาลงโทษนะคะ ฐานฉ้อโกงประชาชนค่ะ ให้จำคุกนะคะ เป็นเวลา สอง ปีค่ะ ซึ่งจำเลยนะคะ ก็คือจีจี้ปีโป้ค่ะ รับสารภาพนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อคดีค่ะ เลยลดโทษให้เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เหลือจำคุกแค่ หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งโทษจำคุกตอนนี้นะคะ ก็ให้รอลงอาญาเป็นเวลา สอง ปีแทนนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นประวัตินะคะ คร่าวๆค่ะ ของจีจี้ปีโป้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีประเด็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานบวชของเขาค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากอมรินทร์ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า